สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกเล่า
สนับสนุนโดย โตโยต้าชัวร์ความคุ้มค่าที่โตโยต้ารับประกัน สกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมอีกระดับของคุณภาพ ใหม่ รองเท้ากีโต้คีย์บอร์ด เวอร์ชัน2.1 สีจี๊ดโดนใจกว่าเดิม
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่บอก9เล่า10ครับท่านผู้ชมครับ5 โมงเย็นนี้กลับมาเจอกันนะฮะ
ฮะ
เอาละวันศุกร์อย่างนี้พรุ่งนี้คุณทำอะไรฮะ
ฮะ พรุ่งนี้เหรอฮะพรุ่งนี้ผมมีนัดกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะแล้วก็จะไปวัดเล่งได้ยี่ด้วย
ไปแก้ปีชง
ไปแค่ปีชงสักนิดหนึ่ง
นะคุณควรจะไปหน่อยวัดเล่งนายยี่ไปปัดตัวหน่อย
คุณนะฮะ
ไปเดี๋ยววัดไปศาลจะไปด้วยกันไง
คุณไปนะ
นะครับไปฮะพรุ่งนี้ก็ไปท่านผู้ชมครับแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ไปไหนนะครับเราจะมีงาน Mobile Expo นะครับต้นเดือนกุมภาพันธ์
ครับผม
ระหว่างวันที่3ถึง6กุมภาพันธ์ครับซึ่งจะมีมือถือเนี่ยโชว์มากมายมากมายนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับมือถือนะฮะ
ครับผม ฮะมีทั้ง BlackBerry นะฮะ iPhone Samsung นะฮะพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนี่มีเยอะแยะมากมายเลย
ครับ แล้วก็ ที่สำคัญ
ฮะ
โทรศัพท์ที่ดีที่สุดระบบที่ดีที่สุดก็คือ AIS นะครับ
นี่นะฮะ
วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนอะไรก็แล้วแต่มีโปรโมชั่นมากมายกับ AIS นะครับ
ผ่อนด้วย
ผ่อนด้วยคุณเพราะว่าทาง
ฮะ
AIS นะครับบูธของ AIS เขามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลย
กี่เดือนฮะ
ผ่อน 20 เดือน ในราคาแค่990 บาทง่ายๆครับใครก็เป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนได้นะครับ
ถูกต้อง ฮะ
พลาดกันไม่ได้จริงๆครับกับงาน Mobile Expo ลูกค้าของ AIS นะครับสามารถรับสิทธิ์ได้ที่ AIS Shop ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ สมมุติท่านบอกโอ้โหไม่สามารถมาที่กรุงเทพได้วันนี้ไปติดต่อที่ AIS Shop หรือโทรที่
ครับ
1175 นั่นไง
ถูกต้องฮะสำหรับวันนี้นะฮะสนุกครับเพราะว่ามีเรื่องราวของทอมที่อยากติดอาวุธนะฮะ
อุ้ยตายตัดผมใหม่หน้าเด็กลงเนาะ
ฮะ นิชคุณ
<laughs> แต่ผมงอกน่าจะย้อมสีหน่อยนะเนี่ย
ผมแต่ว่าของผมนี่ไม่ใช่นิชคุณนะของผมนี่เป็นนิชแก
เฮ้ยพี่หนุ่มอุตส่าห์ทำตัดผมมาสักเด็กขนาดนี้ควรจะทำสีผมผมงอกหมดแล้วเนี่ย
ฮะ มันเป็นลัคกี้ฮะ
ลักกี้คือ
ลัคกี้ไงต้องมีงอกขาวๆหน่อย
ตัดผมสั้นแล้วดูหล่อดีเหมือนกันเมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะไปดูนะครับเรื่องราวของทอมอยากติดอาวุธกับอีกคนหนึ่งนะฮะคือทอมที่ไม่เห็นด้วยกับการติดอาวุธนะครับแต่ตอนนี้คุณดาด้า
อ๋อเหรอ อ๋อจะต้องไปกันหน่อยครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดสามชุกเดี๋ยวกลับมาวันนี้สนุกแน่นอนฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ในช่วงบอกเล่าค่ะดาด้าพามาอยู่ที่ตลาดสามชุกนั่นเอง ตลาดร้อยปีที่ไม่ได้มียี่ห้อร้อยปีไว้ต่อท้ายเฉยๆนะคะ แต่ยังมีเรื่องราวต่างๆแฝงไว้อยู่มากมายเลยนะคะ วันนี้เป็นหน้าที่ของด้าละที่จะพาไปบอกเล่ามาเลยค่ะ ไฮไลท์ที่สำคัญของตลาดสามชุกไม่ได้มีเพียงแค่บรรยากาศที่เก่าๆเหมือนตลาดเก่าทั่วไปเท่านั้นนะคะแต่ลายล้อมไปด้วยอาหารอร่อยสูตรโบราณที่มีอยู่มากมายคล้ายตลาดนัดโบราณตั้งแต่ร้านเป็ดย่างเป็ดพะโล้ไหหลำเจ้าเก่าที่ลูกค้าทั้งใหม่และเก่ายืนรอกันอย่างใจจดใจจ่อ ทำมากี่รุ่นแล้วคะ
นี่เป็นรุ่นแรกที่ทำค่ะ แต่ก็ทำมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ
เพราะอะไรถึงคนมาซื้อเยอะคะอร่อยตรงไหนบ้าง
ก็ คงจะใหม่และสดค่ะ ไม่มีของเก่าของค้างนะคะ
ร้านกาแฟท่าเรือส่งค่ะที่อยู่คู่ตลาดสามชุกมานานแสนนานที่นอกจากรสชาติจะอร่อยล้ำลึกแล้วราคายังคงที่อยู่อย่างไม่เสื่อมคลายเลยนะคะ รู้สึกไงบ้างว่าที่ตลาดสามชุกตอนนี้คนมาเดินเยอะมากกลายเป็นตลาดดังของจังหวัดไปแล้ว
ดีใจสิคะเราเป็นคนสามชุกเราก็ต้องดีใจเพราะว่าตลาดเรามีคนมาเที่ยวเยอะ
ค่ะ ค่ะและจุดเด่นกาแฟร้านป้าทำไมคนถึงมากินเยอะมากๆขนาดนี้เพราะอะไรคะ
อ๋อกาแฟเราคั่วเองไงฮะ เราใช้กาแฟแท้ๆเลยที่อื่นเขาจะแท้ไม่แท้แต่ที่เนี่ยเป็นกาแฟล้วน
อ๋อ ค่ะ นอกจากนี้ทั้งถนนในตลาดก็จะเต็มไปด้วยขนมเก่าสูตรดั้งเดิมอีกนับไม่ถ้วนเรียกได้ว่ากินกันได้อย่างอิ่มหนำสำราญกับรสชาติแสนอร่อยในราคาเป็นกันเองอีกด้วยค่ะคลุกเคล้ากับยิ้มสยามของพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่หายไปกับกาลเวลานี่ข้าวหอมใบบัวนะคะที่บอกว่าใช้ข้าวหอมมะลิเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างข้างในผสมอะไรบ้างอะคะ
มีกุนเชียงค่ะ และมีกุ้งสด
ค่ะ
มีไข่เค็มนะคะมีแปะกล้วย มีเห็ดหอม
ค่ะ
และมีพวกธัญพืช
เจ้านี้นะคะเป็นเจ้าดั้งเดิมของตลาดสามชุกเลยต้องแวะมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นร้านขนมไข่ปลาร้านนี้ที่คุณมดดำเองก็ได้มาชิมแล้วด้วยค่ะขายมากี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีนะคะแต่สังเกตว่าที่ร้านนี้แต่งตัวสวยชุดไทยหมดเลยเพราะอะไรคะ
สวยเงี้ยปกติอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไหมคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกไปหรืองานประจำไปเลย
อันนี้ใช่เป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริมนี่ โอ้โห
ไม่งั้นคนไม่รู้จักขนมไทยอันนี้ค่ะ
ค่ะ ตลาดสามชุกในวันนี้ไม่ต้องการเป็นเพียงแค่ตลาดเก่าให้ท่องเที่ยวกินเล่นเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ยังคงแน่วแน่เพื่อจะเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเป็นลมหายใจแห่งอดีตเพื่อเป็นประตูต้อนรับรอการเยี่ยมเยียนจากนักท่องเที่ยวต่างถิ่นหรือแม้แต่ต่างชาติมาชื่นชมตลาดร้อยปีในเชิงอนุรักษ์ไม่ใช่หวังจะเป็นกระแสนิยมและจะละเลยความเป็นอดีตที่น่าจดจำเล่าขานสืบต่อกันชั่วลูกชั่วหลานและในวันนี้นะคะชุมชนสามชุกตลาดเก่าร้อยปีสุพรรณบุรีก็แสดงให้เห็นไปแล้วด้วยการคว้ารางวัลอนุรักษ์ดีจากยูเนสโกปี 52 โดยทางยูเนสโกแจ้งว่าต้องมีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปมีการบูรณะซ่อมแซมแล้วเสร็จภายใน 10 ปีที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ
ใครบอกคุณ 9 เราจะเล่าให้10ใครบอกคุณ 9 เราจะเล่าให้10